ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำข้อที่ เจ็ดจุดสาม กันค่ะ ค่ะ สำหรับข้อที่ เจ็ดจุดสาม นะคะ โจทย์ให้พิสูจน์ว่า A ลบ B ลบ C ลบ D จะเท่ากับ A บวก D ลบกับ B บวก C หรือเปล่านะคะ เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยค่ะ ลำดับแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนการพิสูจน์นะคะ ต่อไปโจทย์บอกว่าให้ A B C D เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะคะ เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยค่ะ A นะคะ A ลบ B ลบกับ C ลบ D ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเปลี่ยนการลบหลักให้เป็นการบวกด้วย inverse ของพจน์หลังค่ะ ซึ่งจะได้เป็น A ลบ B บวกด้วย ลบ C ลบ D นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้คุณสมบัติของ inverse การบวกที่ว่า ลบ C ลบ D กระจายเครื่องหมายลบเข้าไป กระจายเครื่องหมายลบนะคะ เข้าไป จะได้เป็น ลบ C บวก D นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเขียนได้เป็น A ลบ B บวกกับ ลบ C บวก D นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเขียนทุกพจน์ในรูปของผลบวกกับลบหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็น A บวกลบหนึ่ง ลบหนึ่ง b บวกกับ ลบหนึ่ง c บวก d นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือใช้คุณสมบัติการสลับที่และเปลี่ยนกลุ่มจัดพจน์บวก A คู่กับ D ค่ะ และจัดลบ ลบหนึ่ง จัดพจน์ลบนะคะ ก็คือลบหนึ่งคูณอยู่กับ B คู่กับลบหนึ่งคูณอยู่กับ C นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น A บวก D อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ บวกกับ ลบหนึ่ง B บวกกับ ลบหนึ่ง C นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คือการดึงตัวร่วมลบหนึ่งออกมาด้วยคุณสมบัติการแจกแจงค่ะ ก็จะได้เป็น A บวก D บวกอยู่กับ ลบหนึ่ง คูณ B บวก C นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือเปลี่ยนลบหนึ่งที่คูณอยู่กับ b บวก c ให้เป็นลบ b บวก c ค่ะ ก็จะได้เป็น a บวก d บวกกับ ลบ b บวก c นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะคือการเปลี่ยนกับสัญลักษณ์การลบ เราจึงได้สมการที่โจทย์ต้องการค่ะ ก็จะได้เป็น a บวก d ลบกับ b บวก c นั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะก็จะสรุปได้ว่า ดังนั้น a ลบ b ลบกับ c บวก d จะเท่ากับ a บวก d ลบกับ b บวก c นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้อต่อไปที่ อี พี ที่สามนะคะ